วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ดิฉันนางสุมิตราศรีสมบัติผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะขอเชิญชวนให้คนสุโขทัยช่วยกันงดดื่มเหล้านะคะ ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยมันมีกฎหมายนะคะ ในเรื่องของการห้ามดื่มเหล้าในที่สาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองสุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองที่งดงามมาก ในเรื่องของคนสุโขทัยที่มีใจงดงาม ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีดิฉันอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งที่ดีงามอันนี้เอาไว้ สิ่งหนึ่งที่จะแสดงให้เห็นถึงจิตใจที่สูงส่งและงดงามของคนสุโขทัยก็คืองดดื่มสุราโดยเฉพาะเทศกาลลอยกระทงนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว ขอเชิญชวนนะคะ การดื่มสุราการดื่มเหล้านั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันก่อให้เกิดอาชญากรรม ฉันอยากจะเห็นว่าปีนี้คนสุโขทัยงดเหล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเทศกาลลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ